สำหรับทุเรียนที่เราดูกันมาตั้งแต่ระยะดอกมะเขือพวงนะครับไปจนถึงเนี่ยขึ้นลูกแบบนี้แล้วครับระยะไข่ไก่แบบนี้เชื้อราเนี่ย โอ้โห วุ่นนะครับ <laughs> ยิ่งฝนตกแบบนี้นะสลับแดดแบบนี้นะครับก่อให้เกิดเชื้อราเยอะมากๆซึ่งช่วงที่ดอกบานที่เราดูกันนะครับบานก็จะมีในเรื่องของน้ำหวานน้ำในเกสรนะครับซึ่งเป็นน้ำหวานเนี่ยจะหลุดร่วงมาหาดอกข้างล่างนะครับจะเกิดราดำหนึ่งแหละที่ชัดเจนเลย ช่วงระยะนี้ก็จะมีในเรื่องของราแป้ง หากเป็นราแป้งในช่วงนี้ก็จะทำให้พอลูกขยายนะครับผลจะแตกต้องมีการควบคุมนะครับซึ่งส่วนใหญ่เกษตรกรเรายังใช้เคมีสารเคมีในการกำจัดโรคพืชอยู่เราเรียกกันง่ายๆว่ายาเชื้อราแต่สำหรับส่วนนี้นะครับเราใช้เพียงแค่ตัวสารเสริมประสิทธิภาพพืชชื่อว่าตัวซูเปอร์แอนติล่าหรือว่าเบอร์ 3 ของเรานั่นเองใช้มาตั้งแต่ทำใบมาจนถึงลูกเท่านี้ไม่ได้แตะสารเคมีกำจัดโรคพืชเลยแม้แต่หยดเดียวคือใช้ตัวนี้มาเลยแล้วเราสังเกตว่าในเรื่องของโรคของผลของทุเรียนโรคระยะดอกของทุเรียนเราจะไม่เจอต่อให้ตอนที่ดอกบานน้ำหวานร่วงมาต่างๆจะมีราดำมีแน่นอนครับเพราะน้ำหวานมาเกาะก่อให้เกิดราดำพอเกิดราดำปุ๊บนะครับเราฉีดซูเปอร์แอนติล่าไปเบอร์ 3เนี่ยฉีดพร้อมกับเบอร์ 2ในทุกๆครั้งเลยมันก็จะไปเคลียร์เชื้อราดำเหล่านั้นนะครับให้ตายให้ฝ่อไปอันนี้คือยับยั้งโรคพืชได้ดีมากนะครับอันนี้ในเรื่องของ เชื้อราในดอกแล้วก็ผลอ่อนของทุเรียนปลอดภัยแน่นอนครับผม